ผู้บริหารพรรคแต่ส่วนตัวผมนั้นไม่มีความคิดที่ไป ร่วมจัดตั้งรัฐบาลอะไรกับใครไม่
7:04เรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ
สนับสนุนโดยใหม่วิตาเดย์วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต สิริบัญชาแอลกอฮอล์สเปรย์ในขวดรูปลักษณ์ใหม่ ดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายอร่อย ใหม่ไดกินสบายซีรีส์สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง
ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรเพื่อช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการคราบแบคทีเรีย ต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น 3 เท่า Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
ใครอ่ะ สวัสดีทุกคน
ผมจ่ายครับ
นี่คุณภาพของจริง สกัดจากเมล็ดกาแฟของแท้ กาแฟจริง เบอร์ดี้อร่อยแท้ทุกเทส
ฟาร์มเฮาส์ลุกใหม่เช็คความอร่อยกัน
หอม นุ่ม ฟู
เด้ง ฟาร์มเฮาส์ลุกใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ยดาจะสวยกี่โมงอะ
ก็สวยตอนนี้ละค่ะ
ใหม่ Lolane Natura Hair Vitamin Booster Treatment ด้วยพลังวิตามิน drip boost ผมนุ่มลื่นทันที ผมสวยตอนนี้เลย จาก Lolane Natura ใหม่ Hygiene Expert Wash ซักรวมได้ป้องกันสีผ้าตกใส่กัน สะอาดชีวิตง่ายด้วยไฮยีน
มาคิดจะทวงคืนทุกอย่างจากเฮียฉันใช่ไหมเตี่ย
จากวันนี้เป็นต้นไป คนที่จะดูแลแทนอัวก็คือซอใหญ่
ขอบคุณค่ะม้า
มีแต่เรื่องคนเดียวที่จะช่วยประสานรอยร้าวในบ้านได้ ผมฝากด้วยนะโรบี
ถ้าฉันจะงัดข้อกับเฮียเฉินกับซอหง คุณไม่โกรธแน่นะ
มันไม่คิดว่าผมเป็นน้องทำไมผมต้องเห็นว่ามันเป็นพี่ด้วยล่ะ
แสนรัก คืนนี้ เวลา 20:30 น.
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
จ๊ะ
แม่กับนางเงือกใครสวยกว่ากัน
ก็ต้องแม่หนูอยู่แล้วสิครับ ทำอะไรของมันวะเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มใช้อารมณ์ คุณก็จะกลายเป็นตัวประหลาด ไปกันใหญ่แล้ว
อะไรอ่ะ
ใจเย็นจ้ะ
เลิกใช้อารมณ์ เลือกใช้สติมาร่วมกันสร้างคลิปคอนเทนต์ขับดี บนท้องถนนไปด้วยกัน กรมการขนส่งทางบก
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิม เริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย100แคล คิม love เลยเนสวีต้า
บ้านคุณภาพไม่ใช่ว่าใครจะสร้างได้ ก่อนตัดสินใจสร้างบ้านในงานรับสร้างบ้าน Expo 2025 เมืองทองธานี กลุ่ม Build to Build ชวนคุณเจาะลึกงานก่อสร้างจริง ในทุกขั้นตอนกับกิจกรรม Open Site 25 สิงหาคมถึง 14 กันยายน 2568 พร้อมรับดีลสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเพียง 2.29 ล้านบาท คิดจะสร้างบ้านคุณภาพคิดถึงกลุ่ม Build to Build 027213999
ใหม่ซามูไรดีลักซ์เบอร์เกอร์เนื้อหมูแน่นๆฉ่ำซอสซามูไรและ egg salad สไตล์ญี่ปุ่น วันนี้ถึง 26 ตุลาคมนี้ที่แมคโดนัลล์
ทริปในฝัน ไปกันอีกแล้วเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus ไปกัน ตามมาแล้ว กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย 50 ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus